สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานเว็บไซต์rakbankerd.com พามารู้จักกับคุณแม่ถาวรปลาหนองโป่งนะครับถ้าเป็นรองประธานกลุ่มแปรรูปบ้านห้วยบงตำบลโนนเมืองอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพูสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่ยินดีให้ข้อมูลกับเว็บไซต์รักบ้านเกิดนะครับ
ค่ะ
เอาละครับเราจะเริ่มกันที่วิธีการทำนะฮะกรรมวิธีการผลิตเป็นไงบ้างครับ
ค่ะ ไอตัวนี้จะเป็นส้มปลาตัวค่ะ จะเป็นส้มปลาตะเพียน ส้มปลาตะเพียนบ้านเฮาค่ะ ก็มีกรรมวิธีคือหนึ่งก็สิมีเกลือนะคะสองก็สิมีกระเทียมค่ะ แล้วก็สิมีน้ำตาล แล้วก็ข้าวเป็นอันดับสุดท้ายนะคะสำหรับปลา 5 กิโล เราใส่เกลือ4 ขีดนะคะ เอาลงไปตรงนี้เลยนะคะ ที่จริงๆแล้วถ้าบ่ได้ใส่เวลาเกินไปเราก็สิทาเลยค่ะ เป็นการหมักบ่ต่ำกว่า2 ชั่วโมงต่อซ้ำนะคะ
ครับ
2 ชั่วโมงต่อซ้ำเราสิเป็นค่ะ ทุกตัวสิเอาแบบรวดเร็วเลยเนาะค่ะเนาะเอาแบบรวดเร็วเลย อันนี้คือกรรมวิธีของทางกลุ่มเฮาได้เฮ็ดมานะคะ
ครับ
อันนี้แล้วก็ อันนี้ก็ทุกตัวเด้ค่ะ คือความหมายว่ากระชับเวลานะคะเนาะก็สิกระชับเวลาเฮาสิหมักปลาตะเพียนตัวนี้
อืม ฮะ
ในเวลา2 ชั่วโมงค่ะ
2 ชั่วโมง
ค่ะ ต่อครั้งทุกชามหรือว่าเฮาสิเฮ็ดเป็น100 กิโลก็ซ่าง
ฮะ
ก็คือ2 ชั่วโมง คือเป็นเคล็ดลับของว่าให้เข้าเนื้อเข้าเกลือนะคะ
ครับ
เข้าเนื้อเข้าเกลือก่อน สำหรับว่าให้เข้าทางในนะคะเฮาก็เอาเกลือทาก่อน คือความหมายเอาเกลือทาก่อนมันสิได้เข้าขั้นตอนที่สอง
ต่อไปเลยครับ
ขั้นตอนที่สองจึ๊บนี่คือกระเทียมค่ะ
เกลือแล้วก็ตามด้วยกระเทียม
ค่ะ กระเทียม นี่กระเทียม5 กิโล ใส่กระเทียม2 ขีดนะคะ
ฮะ
ตามไปด้วย
นี่น้ำตาล
น้ำตาล5 กิโล ใส่กระเทียมโอ้ใส่น้ำตาลขีดครึ่ง
ครับ
นะคะขีดครึ่งบอกไปเลยค่ะ นี่คือเคล็ดลับของเฮาผู้ใดฟังทันก็คือฟังนะคะ
อ๋อ ครับ
ต่อมาข้าวนี่เอาไว้ก่อนเฮาสิซาวตัวนี้ก่อน ซาวคลุกเข้ากันก่อนนะคะคลุกเข้ากันไป คลุกเข้ากันไปปกติมันสิซ้ำใหญ่เนาะมันสิซ้ำใหญ่กว่านี้เฮาซาวเทื่อละ15
อืม
กิโลนะคะ ต่อซ้ำนะคะเทื่อละ15 กิโล
จะไม่เกินนี้
จะบ่เกินนี้ 15 กิโลต่อซ้ำมันสิเป็นซ้ำใหญ่อันนี้จ้ะ
นะฮะ
เฮาสิคลุกเข้าอยู่ประมาณเฮาสิเข้ากันจังซี่ประมาณ30 นาทีพลิกปลาตัวแล้วกำปลาตัวนี่ประมาณ30
อ๋อครับ
นาที นะคะ นี่คือเฮาเฮ็ดให้เบิ่ง นะคะ
ครับเมื่อ
สุดท้าย
ได้ที่
ได้ที่สมมุติว่า30 นาทีนะคะเฮาสิเอาตัวนี้ ข้าวนะคะ
อันนี้เป็นข้าว
ข้าวเหนียวนึ่งค่ะข้าวเหนียวนึ่ง
เหนียวนึ่งนะ
ข้าวเหนียวนึ่งสมตามสมควรนะคะ ตามสมควร ข้าวใส่กันนะคะ ปกติสินค้าทุกตัวเราก็ต้องใส่ข้าวสุดท้ายเราต้องใส่ข้าวนะคะ ใส่ข้าวแล้วก็ คลุกเคล้ากับไอ้เครื่องปรุงซะก่อนนะคะ อันนี้เราสิหมักแล้ว30 นาทีปุ๊บเราก็มาซาวอีก 30 นาทีเป็น 1 ชั่วโมง
1 ชั่วโมง
ค่ะเป็นเคล็ดลับถ้าบ่เฮ็ดแบบนี้มันก็อาหารเรามันบ่แซ่บนะคะ
ฮะ
อันนี้ข้าวสุดท้ายข้าว
ครับ
นะคะ มันจะเป็นลักษณะนี้
นะออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
เป็นลักษณะนี้ นะคะ แล้วเราก็แพ็คใส่ถุง
ครับ
ค่ะ
ใส่ถุงมาก็จะเป็น แบบนี้นะครับ นี่ฮะ ปลาส้มตัว
ค่ะ
ปลาหนึ่งเดียว
ปลาหนึ่งเดียวเป็นลักษณะ
ครับ
อันนี้ตัวใหญ่ ถ้าตัวใหญ่ก็เป็นตัวแบบนี้ค่ะ
ราคาจำหน่ายยังไงครับ
ราคาจำหน่ายกิโลละ80 บาทค่ะ
กิโลละ 80 บาท
กิโลละ 80 บาทค่ะ
นะครับ
เนี่ยค่ะ
ครับ วันนี้เว็บไซต์รักบ้านเกิดขอบคุณคุณแม่มากครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้วพบกันในครั้งต่อไปครับ วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ